สวัสดีค่ะแอดมิน สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ แอดมินก็จะพามาสรุปแนวทางรัฐบาลลาวพัฒนานะคะ อันนี้คือสรุปนะพี่น้องค่ะ สรุปนะ สรุปก่อนนะคะ สรุปของงวดก่อนเนาะแล้วค่อยมารับชมของวันนี้กันนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องคะแนวทางตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดนะคะปะปนกันไปนะคะแอดมินก็จะพามาสรุปแนวทาง รัฐบาลลาวพัฒนานะคะ เป็นสูตรที่แอดมินคำนวณเองนะคะ แนวทางเข้านะคะ 07 ก็หลุดไปนะคะ 99 นะคะของเรามานะ ส่วน 02 นะแอดมินเจาะไม่เข้าตารางกำลังวันแตก 3 ตัวนะ 9 0 2 นะคะ ก็ได้เฮกันนะคะ ก็ยินดีกับพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านด้วยนะคะ ที่ได้แนวทางไปนะคะ เราก็มารับชมของวันที่ 26 ต่อเลยจ้า ถ้าวันไหนแอดมินมีเวลาแอดมินลงให้โค้งสุดท้ายตัวเลขจะน้อยมากนะคะ ถ้าบางทีงานเยอะแอดมินก็อาจจะไม่ได้ลงให้นะคะ พี่น้องคะ สำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมี 6 8 9 2 3 4 นะคะ เด่นนะคะแอดมินให้เด่นไปที่ 8 กับ 7 นะคะ เราก็มาเจาะ 8 กันนะคะ 8 ก็จะมี 8 1 8 2 8 3 8 6 นะคะ เด่น 7 ก็จะมี 7 1 7 2 7 3 7 6 นะคะ ก็แอดขออนุญาตแปลงร่างนิดนึงนะคะ ก็จะเป็น 7 9 9 8 นะคะ ส่วนชุดกันนะคะ ชุดกันของเราก็จะมี 3 2 3 1 2 1 2 6 3 6 แล้วก็ 6 1 นะคะ ถ้าใครชอบตรงก็จัดตรงไปเลยไม่ต้องตามนะคะ ถ้าใครชอบแปลงร่างก็ แปลงร่างได้นะคะ เบิ้ลนะคะกันเบิ้ลก็จะมี 00 22 66 แล้วก็ 77 นะคะ ใครอยากได้แนวทางธูปนะคะ SODA SA นะคะ 8805 นะคะ ฟรีนะคะ ตัวที่แอดชอบนะคะ จะเป็น 81 86 71 76 แล้วก็จะเป็น 32 นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมกดเลิฟกดไลค์นะคะ ปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะ แอดมินจะได้มีกำลังใจคำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆเฮงๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ